เจ้าไตรไททันคงไม่มีวันออกมาได้ จนกว่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กระตุ้นให้มันตื่นขึ้นมาได้
แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงเหรอ
เป็นคำถามที่ดีนี่นะ เราจะใช้เจ้าสิ่งนี้
โอ้เยี่ยมไปเลยเราจะรอพวกนายอยู่ที่นี่แล้วกันนะ
ได้เวลาเอาเจ้าไตรไททันกลับมาแล้ว
ฮึบจ้ะเดี๋ยวฉันจะล่วงหน้าไปก่อนนะทุกคน
ว้าว ทำไมเธอรีบจังเลยล่ะ
เจ้าสิ่งนี้มีมาอย่างยาวนานและเป็นสิ่งที่ทรงอานุภาพที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะ แล้วดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้ก็พร้อมจะใช้งานแล้วล่ะ
รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ
อย่าจับมัน เอ้ย ทำไมที่นี่มันยิ่งดินยิ่งหนาววะเนี่ย เอ้ย แต่ข้างในก็สวยใช่ย่อยแฮะ ตรงไหนกันนะ อ๋อ ตรงนั้นสินะ เอาละ เธอเจอมันแล้ว
โอเค ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของฉันละ
ตามฉันมา เท่านี้ก็เรียบร้อย เสร็จภารกิจแล้ว เอ๊ะ ทำไมสีเปลี่ยนล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกัน แกเป็นใครนะทำไมอยากเก็บตัวไปยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนด้วย พูดไม่ฟังสิ เป็นเด็กดีหน่อย เข้าใจไหม เอ๊ะ อ้อยปวดหัว เกิดอะไรกับฉันกันเนี่ยอ้อยอ้อยอ้อ
เธอมันเป็นแค่ตัวทดลองไม่สำเร็จก็แค่กำจัดทิ้งแค่ก้อนขยะสำเร็จแล้ว งานทดลองของฉัน
พวกนายมุ่งหน้าเป็นก่อนได้เลยนะ ฉันจะดูแลเธออยู่ที่นี่เอง
ถ้าอย่างนั้นก็เข้าใจแล้ว
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
อย่าส่งเสียงดังล่ะ เงียบไว้ ในที่สุดก็พบแล้วไรไททัน เอ้า หนูน้อยพร้อมจะตื่นมามองโลกหรือยังจ๊ะ ฮึจ้ะ
ตื่นแล้วสินะไตรไททัน เอาล่ะทีวีแมนเตรียมรับมือกันเถอะ
ฉันจะฟันไม่เลี้ยงเลย